สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ชาววันพฤหัสทุกคน สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี 2565 นะคะ ทาง หมอโบก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ เป็นอีกหนึ่งปีก็ขอให้เป็นปีที่ดีๆของทุกคนนะคะ ที่สำคัญมีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดกันทุกคนนะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปรายเดือนนะคะ ของเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2565 นะคะ General Reading เป็นดวงรวมโดยทั่วไป ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ หมอโบงดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ ใครที่ทักมาก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ถ้าเปิดรับเมื่อไหร่จะประกาศอีกครั้งหนึ่งนะ โอเค มาดูว่า วันพฤหัสบดีทุกคนดวงคุณจะเป็นยังไง ข่าวดีอะไรรอคอยคุณอยู่ ตั้งแต่ต้นปีเลยนะ เป็นอะไรมาทำไมเครียดนะคะ <laughs> เปิดมาก็คือมีความเครียดเกิดขึ้นนะสำหรับบางท่านนะคะ มีความเครียดวิตกกังวลคิดมาก กลัวความลับถูกเปิดเผยอ๋อ <laughs> มีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณรู้สึกสังหรณ์ใจหรือในทางกลับกันคุณมีความลับ หรือว่าคุณสงสัยในความลับอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ แต่ว่ามีความคิดเยอะแหละนะคะ ในเดือนนี้ แต่ความคิดเยอะของเรามันก็ทุกคนสามารถที่จะคิดเยอะได้นะ เป็นเรื่องปกติหมอบอกว่านะคะ เอาละค่ะ สิ่งที่คุณคิดเยอะนั้นอาจจะมีเกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ มันเป็นข่าวดี มันเป็นโอกาส มันเป็นการแบบได้เจอใครสักคน มันเป็นการได้แบบโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้นะคะ ถือว่าเป็น energy เหมือนคุณขอพรอะไรไว้สิ่งนี้นะคะ จะสมหวังในเดือนมกราคมนะคะ ขอดูอีก strength ค่ะ ขอดูไพ่เสริมนะคะ บางคนอาจจะมีความเครียดนะคะ วิตกกังวลในเรื่องของ การเงินด้วย แต่เดือนนี้ส่วนใหญ่คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการใช้ความคิดนะคะ แล้วก็อารมณ์นะคะ มันผสมผสานแล้วก็สัมพันธ์กันนะคะ ความคิดอารมณ์ ว้าว แต่ว่ามี Ten of Cups เข้ามานะ แต่จะมีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักอะในเดือนนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งใบ หมายเลข18นะคะ 18 Blossom Take the red The beat control เอ๊ะคุณโอเค มีความกังวลมากเกินไป ซึ่งสิ่งนี้มันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ สิ่งที่คุณกังวลอยู่นะคะ บางท่านอาจจะรู้ความลับอะไรบางอย่างมา มันเลยทำให้เราเครียดนะ ก่อนหน้านี้คุณไปรู้ไปเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างมา คุณเลยเอามาเก็บมาคิดมาเครียดนะคะ เอาล่ะ เดือนนี้บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการเดินทาง การโยกย้ายนะคะ ออกจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่ง ออกจากงาน ออกจากความสัมพันธ์ บางคน เพราะว่ามันเป็นดิสนีย์นะคะ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบถึงขั้นยิ่งใหญ่อะไร แต่มันจะมีจุดสำคัญอยู่จุดหนึ่งแน่นอนในการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ แต่มันไม่ทำให้แบบเฮ้ยหลายๆด้าน มันอาจจะเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งหนึ่งอย่างหรือสองอย่างเท่านั้นนะคะ หนึ่งในนั้นอาจจะมีการแบบโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานหรือความสัมพันธ์หรือว่าการเดินทางเข้ามานะคะ ถามว่าเหนื่อยไหมเราก็เหนื่อยแต่ว่าเราจะต้องแบบว่าใช้ความอดทนแล้วก็ใช้สติปัญญาเอาความฉลาดหรือว่าความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีเอาออกมาใช้ให้เยอะที่สุดอย่างเงี้ยในเดือนนี้นะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการหาเงินยากลำบากมันขาดแคลนหรือบางคนอ่ะโดนแบบ โควิดมีผลกระทบเกี่ยวกับการงานมามันเลยทำให้การเงินก็มีผลกระทบเช่นกันนะคะ บางคนอาจจะต้องใช้เวลานี้ในเรื่องของการฮีลลิ่งเยียวยาหรือว่า รอคอยบางอย่างรอจังหวะกับบางอย่างอยู่นะคะ แต่ในเรื่องของการเงินถ้าคุณมีปัญหาหมอโบมองว่า คุณจะเจอทางออกในเรื่องของปัญหา ทำไมมันมีปัญหาแล้วจะเจอทางออกในการแก้ไขปัญหาได้นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นคือกำลังมีข่าวดีเข้ามานะคะเกี่ยวกับการแบบพบปะหุ้นส่วนพบปะกัลยาณมิตรหรือว่าได้เจอคนถูกใจหรือเนื้อคู่นั่นเองนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นข่าวดีซึ่งมันเป็นดิสนีย์นะคะมาเทียบเคียงกันนะ เอาล่ะ งานนะคะอาจจะมีข่าวดีเข้ามานะคะได้เซ็นสัญญาหรือได้เดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือว่ามีการแบบเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะในเรื่องของการงานนะคะขอเสริมการงานหน่อยสิ อาจจะต้องใช้สติแล้วก็การ control ในเรื่องของการทำงานหนักหรืออะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะพูดคุยกัน การงานก็ไปได้ดีมั่นคงดีใครรอคอยงานมีโอกาสได้ข่าวจากเรื่อง การงานนะคะกำลังเปลี่ยนแปลงกำลังโยกย้ายกำลังเปลี่ยนงาน นะ ส่วนการเงินนะคะการเงินคุณเป็นยังไงบ้าง การเงิน5เหรียญขึ้นมาใช่ไหม ไม่ควรเสี่ยงดวงนะคะ การเงินคุณอาจจะต้องแบบว่าวางแผนเกี่ยวกับการใช้เงินอย่างเงี้ยเกิดขึ้นหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ มันจะมี2อย่าง 1 คือการลงทุน 2 ระวังอย่าให้คนยืมเงินอย่างนี้นะคะ นอกนั้นก็ไม่ได้มีปัญหา ถ้าว่าเฮ้ยปัญหาในเรื่องของไม่มีเงินเงินขาดแคลนนะอาจจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากคนรักจากเพื่อนฝูงหรือว่าจากมิตรภาพของเราก็ได้นะคะ เอาละค่ะมาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรนะคะ คุณได้ไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้นะคะ คือพระนางสตรี นะคะ พระนางสตรีหมายเลข 18 หรือเรียกอีกหนึ่งอย่างก็คือมันจะเป็นคล้ายๆ The Moon นะคะ บางสิ่งบางอย่างความไม่แน่นอนหรือการคาดเดาสถานการณ์แบบ ล่วงหน้า คือมันยังสับสนอยู่มันยังหาความชัดเจนไม่ได้ มันเลยทำให้คุณเครียดนะคะ คืออย่าตั้งความหวังอะไรสูงเกินไปกับบางเรื่อง มันจะทำให้เราผิดหวังได้นะคะ คือก็มีเข้ามาแหละ แต่ อาจจะไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังอย่างเงี้ย ตั้งไว้10อาจจะได้8 9อย่างนี้ก็ว่าไปนะคะ แต่ในเรื่องของอารมณ์ก็มีอิทธิพลกับคุณพอสมควรนะคะ เพราะเขาเป็น The Moon ขึ้นมา หรือ energy ของ ความไม่ชัดเจนขึ้นมานะคะ ที่จริงไพ่ใบนี้คือเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับภาพลวงตานะคะ การศึกษานะคะ การศึกษา เราอาจจะรู้สึกว่าลังเลสับสน คือใช้ความคิดเยอะ มันเขาเรียกไง ฟุ้งซ่านเยอะเกินไปนะคะ หรือบางคนนะคะ ต้องการหาทางออก นะคะ มันเลยทำให้คุณสับสน มีความลังเลไม่พอยังสับสนอีกนะคะการเรียนการงานเนี่ย ถือว่าอย่าเพิ่งคาดหวังมากเกินไปนะคะ คือถ้าเจอปัญหาดิวกับปัญหาหาทางออกนะคะ บางคนก็อาจจะเปลี่ยนงานนะคะ เปลี่ยนงานอยากแบบ เข้าไปทำงานที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือมีการเปลี่ยนในเรื่องของงานมากขึ้น แต่งานที่ จะเด่นของคุณอาจจะเป็นงานที่ต้องใช้ความสังเกต หรือว่าสืบสวน หรืองานลึกลับ หรืองานที่ต้องไปเกี่ยวกับการค้นหาความจริง หรือว่ามันซับซ้อนหน่อยในเดือนนี้ ใช้ความคิดเยอะหน่อยเกี่ยวกับการงานนะคะ การเงินนะคะ คือมัน5เหรียญขึ้นมา ยังไม่แนะนำให้เสี่ยงดวงถึงจะมี The Wheel of Fortune ก็ตามนะคะ ถูกยืมไปแล้วไม่ได้คืนเนี่ยต้องระวังถูกหลอกถูกโกง หรือว่าลงทุนผิดประเภท ใช้เงินผิดประเภทมาอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้จะใช้อะไรระวังถูกหลอกเป็นภาพลวงตา เพราะว่ามี Seven of Swords ขึ้นมา ระวังการถูกหลอกถูกโกง ยืมแล้วไม่คืนนะคะ หรือว่าไปสุ่มเสี่ยงอะไรก็ควรที่จะวางแผนดีๆนะคะ มันจะทำให้เราแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องมานั่งเสียดายได้ภายหลังเนาะ ความรักนะคะ บางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของรักซ้อนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าแอบชอบแอบรักนะคะ มันทำให้เราสับสนกระวนกระวายใจนะคะ รักซ่อนเร้นหรือว่าปิดปกปิดอย่างเงี้ย คนที่เราดิวด้วยอ่ะบางทีอ่ะเราอาจจะรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างกันเกิดขึ้น หรือบางคนเพิ่งถูกหลอกเพิ่งถูกเทมาเต็มๆเลยนะ ต้องพูดตรงๆ ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นทุกคน เพราะมีหลายสถานะมากอยู่ในนี้นะคะ คือเป็นช่วงเวลาที่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ เอาแน่เอานอนยังไม่ได้สักเท่าไหร่ นะคะ หรือมีปัญหากันแบบพูดอะไรทะเลาะกันง่ายอย่างเงี้ย อาจจะต้องแบบว่าเบรกกันอย่างงี้ก็มี แต่บางคนถึงขั้นเลิกลาเลยนะ ออกจากความสัมพันธ์ก็มี เป็นช่วงที่แบบว่าความดราม่ามันเกิดขึ้นนะคะ ความคิดเยอะ เนี่ย บางคนก็ตัดสินใจออกมา เลิกลาออกมา บางคนก็แบบถูกหลอกเต็มๆก็มี แต่เรื่องดีๆก็มีนะ บางคนโสดนี่คือจะได้เจอเนื้อคู่ เจอคนถูกใจ บางคนน่ะ คือแฟนเก่าย้อนกลับมา แล้วก็บางคนน่ะ คือถ้าเรื่องไม่ได้ร้ายแรงปรับความเข้าใจกันได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นนิ่งๆอยู่เนี่ย เอาล่ะ สุขภาพก็มีแต่ความเครียดมากเกินไปนะคะทำให้ป่วยทางจิตได้ต้องดูแลตัวเองนะเพราะมันเป็น energy ของ The Moon กับ9ดาบขึ้นมาก็เครียดนะคะ บางทีจะเป็นเครียดสะสม ขอดูไพ่ความรักเสริมนะ Commitment ค่ะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีปัญหาพวกคุณคบกันอยู่แล้วนะคะ ก็เป็น commitment ดี นะคะ มี commitment เกิดขึ้น แต่สิ่งที่เครียดไม่รู้จะเครียดเกี่ยวกับเฮ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตัวเราเลยมามีผลกระทบเกี่ยวกับความสัมพันธ์ด้วยหรือเปล่า Spiritual guidance ความรักความสัมพันธ์ที่คุณดิวอยู่นะคะ ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับ มันมี connection อะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับ spiritual ของคุณและก็ spiritual ของเขา คนที่คุณดิวด้วยก็อาจจะเป็นแบบหนึ่งใน คนที่เข้ามา guideline อะไรบางอย่าง หรือว่า spiritual guidance ของคุณอาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นความจริงหรือมันเป็นภาพลวงตาไปประมาณเนี้ยเอาล่ะ คนโสดจะมีคิวปิดนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างไกลหรือต่างถิ่นต่างแดนได้เจอกันในช่วงแบบ การเดินทางก็ได้ หรือว่าเป็น destiny ของเรานั่นเองคนโสดนะคะ เนาะกำลังจะได้เจอ Two of Cups นะ ข่าวดีกำลังจะเข้ามา ข่าวดีนั้นมันคืออะไรหมอบอกขอขยายหน่อยนะ ขอขยายการเงินก่อน เอาการเงินนะคะ ก็ยังพอมีบ้าง แต่ระวังอย่าให้คนยืมเงิน การเงินน่ะ ที่จริงมันไม่ได้มีปัญหา แต่มันอาจจะเกิดจากปัญหาที่คุณแบบสะสมมาก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการแบบไปลงทุนผิดประเภทใช้บัตรเครดิต หรือการหยิบยืมกัน แล้วมันเลยมีปัญหาพ่วงมา แต่ที่จริงเนี่ยเราเป็น9เหรียญนะคะ คือความสุขความสะดวกสบาย นะคะ การเงินดีมาก ของคุณน่ะอ่านมาจากเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะแต่ก็มีความเครียดอาจจะเครียดกลัวไม่ได้คืน <laughs> หรือเครียดกลัวคนยืมก็ไม่รู้สิ เอาละค่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณ คนที่มีคู่มีคอมมิตเมนต์ดีนะคะคือเราเครียดเรื่องอะไรส่วนใหญ่เครียดงานส่วนใหญ่เครียดเรื่องทะเลาะกับใครทะเลาะกันต้องปรับความเข้าใจกันถ้าทะเลาะกันกับคู่นะคนมีคู่เนี่ยจะได้หันหน้ามาปรับความเข้าใจกันนะคะทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรความเอาแต่ใจเห็นสิ่งอื่นสำคัญกว่ามีปากเสียงกันมีอีโก้ใส่กันอย่างนี้นะคะ ส่วนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคุณอาจจะเบรก นะคะคุณอาจจะเบรกหรือคุณคบใครสักคนที่มีเจ้าของเนี่ยคุณอาจจะเบรกความสัมพันธ์นะคะหรือว่าบางคนก็อาจจะได้ยินข่าวดีนะคะจากชาวธาตุไฟกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอาจจะเป็นเรื่องดีๆปรับความเข้าใจกันแต่สำหรับบางคนก็อาจจะเบรกหรือว่าเป็นเพราะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องไปที่จะต้องทำอย่างนี้นะคะ แต่คุณจะรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างแหละในเดือนนี้เกี่ยวกับความรักกันเนาะ ขอดูคำแนะนำในเดือนนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าอยากจะทำบุญนะก็ทำบุญต่างสถานที่นะคะอย่างเช่นแบบเดินทางอย่างเงี้ยนะคะก็ทำบุญในลักษณะของแบบ อะไรก็ได้ที่แบบต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะคะหรือทำบุญเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวก็ได้นะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือการทำสมาธิด้วยอีกหนึ่งอย่างนะคะบางท่านอาจจะมีปัญหา นะคะ ในเรื่องของความเครียดอย่างนี้ในเรื่องของอารมณ์ที่ดิบๆของคุณนะคะแต่เป็นช่วงเวลาที่ดีมากถ้าคุณจะอธิษฐานสิ่งใดหรือว่า manifest สิ่งใดนะคะ จะดีมากๆมันจะเหมือนแบบ บูสต์พลังงานภายในของคุณนะคะมันจะทำให้คุณได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาแทนนะคะคือข่าวดีนี้จะมาขอดูข่าวดีนี้คืออะไรข่าวดีนี้ที่เข้ามาหาคุณคุณจะต้องรับโอกาสคุณจะต้องคว้าไว้นะ ข่าวดีนี้อาจจะมาจากชาว ธาตุดินข่าวดีนี้จะเป็นการขยับขยายต่อเติมหรือว่างานเสริมนะคะ งานเสริมหรืออะไรก็ตามเหมือนคุณพลาดไปแล้วแล้วคุณรอโอกาสอีกครั้งหนึ่งหรือมันอาจจะมาแต่คุณไม่เอาก็ได้นะคะคุณคิดว่ามันไม่ดีพอหรือฉันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ควรที่จะพลาดโอกาสถ้ามีโอกาสมาให้เอาให้หยิบให้คว้าไว้นะคะมันจะเป็นสิ่งที่ดีๆเข้ามา งานกับเงินน่ะนะคะที่คุณจะต้องหยิบต้องคว้าไว้นะคะ ส่วนวันที่ดีของคุณนะ วันที่ดีของคุณในเดือนมกราคมนะจะเป็น วันอังคารนะคะ เนาะจะเป็นวันอังคารนะคะ คนที่มีอิทธิพลกับเราก็จะเป็นชาวธาตุน้ำบ้างแหละธาตุไฟบ้างแหละนะคะในเดือนนี้ โอเคสิ่งหนึ่งที่ต้องมีก็คือ control นะคะการควบคุมสติด้วยก็เลยแนะนำนั่งสมาธิด้วยนะคะ เอาล่ะเลขที่เป็นเลขที่เกี่ยวกับ มงคลไม่ได้บอกให้ไปเสี่ยงดวงนะตัวเลขมงคลประจำเดือนนะคะอาจจะเป็นมีเลข7ขึ้นมานะคะ เลข7 เลข5เลข3ค่ะ753นะคะ โอเคค่ะ ขอให้ชาววันพฤหัสทุกคนนะคะ จงโชคดีนะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอให้คุณได้ข่าวดีเร็วๆนะ love love ค่ะ